ฮัลโหล
เธอวันนี้เรามีนัดวิ่งกันนะ 5 โมงเย็น
โอเคได้เลยกำลังไปเจอกัน
เจอกันค่ะ
มีงบหลักร้อยก็ได้ Smart Watch โทรหากันในฟังก์ชันการทำงานหลักหมื่น เอาใจสายสปอร์ตดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องนี่เลย Smart Watch GT Pro Smart Watch โทรได้คุยสายได้ยาว เจ้าเดียวที่รองรับภาษาไทยในราคาไม่ถึงพัน ไม่เด้ง ไม่เพี้ยน ฟังก์ชันจัดเต็มในราคาที่คุณคาดไม่ถึง
แบรนด์ที่มี่เลือก แบรนด์ที่ทุกคนมั่นใจ Dengo
จะดีกว่าไหม ถ้านาฬิกาของคุณสามารถโทรออกได้ รับสายได้ ไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลาเลย ซอขอแนะนำ Smart Watch GT Pro ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะสายทำงาน สายออกกำลังกายก็ตอบโจทย์ และยังรับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปีเต็ม มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเต็มระบบ ขนาดใหญ่ Full Touch Screen ตอบสนองการทำงานได้ดีเยี่ยม ลื่นไหล ไม่มีสะดุด และยังสามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้มากกว่า 100 แบบ หรือจะเลือกตามธีมจากรูปในมือถือก็ทำได้สบายๆ สั่ง GT Pro วันนี้เก็บเงินปลายทาง รับประกันสินค้านานถึง 1 ปีเต็ม พร้อมทีมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน สบายใจหายห่วง เราจะมาเริ่ม unboxing ให้ดูกันนะคะ เมื่อแกะกล่องออกมาจะมีตัวเรือน สายรัด และที่ชาร์จไร้สาย พร้อมใช้งาน GT Pro ออกแบบมาดีไซน์สปอร์ต สายซิลิก้าเจลแข็งแรงมีความยืดหยุ่นสูง ไม่อึดอัด ลดการระคายเคืองจากเหงื่อ จะใส่ออกกำลังกายหรือทำงานก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และที่ว้าวสุดๆ นั่นก็คือสายชาร์จไร้สาย แค่เสียบช่อง USB จะชาร์จที่รถหรือที่ไหนก็สะดวกสุดๆ GT Pro สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Hi-Fi บนมือถือ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน และ Smart Watch GT Pro ถูกอัพสเปค เพิ่มฟังก์ชันการทำงานแบบจัดเต็ม นับแคลอรี่ นับก้าว และโหมดกีฬาหลากหลาย สำหรับ 300 ท่านแรก โปรโมชั่นวันนี้ รับฟรีคูปองแทนเงินสดมูลค่า 200 บาท ส่งทาง SMS หลังรับพัสดุทันที เอาไว้ใช้สั่งซื้อครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นาฬิการวมของสมนาคุณมูลค่ากว่า 2,990 บาท แต่วันนี้จัดให้คุณในราคาเพียง
790 บาท ใช่แล้วค่ะ 790 บาทเท่านั้น
เก็บเงินปลายทางได้ของก่อนจ่ายเงินทีหลัง รีบสั่งเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ราคาดีแบบนี้ห้ามพลาด